สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็ออกมานอนไห้นอนนาเนาะ หลังจากที่ว่าบ่ได้มานาแต่โดนๆตั้งแต่คลอดลูกเลยพี่น้องก็ช่วงนี้ยามฝนแล้วเนาะฝนมันก็ตกคุมื้อคุมื้อทางก็ยิ่งเพขึ้นนับมื้อเนาะก็ยิ่งเปื้อนเปื้อเที่ยวไปเที่ยวมาก็ลำบากแหละเพราะว่าจักหน่อยบ่จอนเพิ่นก็ อันไทยหุดนาเนาะก็เที่ยวไปเที่ยวมาก็ลำบากก็เลยพากันฮุบออกมานอนอยู่พี่แหละพี่น้องจังบ่ได้เที่ยวไปเที่ยวมาแหละมันก็ลำบากอีกอย่างก็ฝนตกแน่เนาะ กับมื้อนี้ก็ผูกอู่ให้เพิ่นนอนเป็นมื้อแรกพี่น้องเพราะว่าก็เกิดลายมือก็เริ่มแบบลึงมือเลยเวลาว่างก็สิให้เนาะก็เลยเอาเพิ่นนอนอู่อยู่ตารางเที่ยงใหม่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ตะบิดว่าสินอนเที่ยงเก่าแต่ว่าเที่ยงเก่ามันก็ ฝนสาดแหน่มันหัวแหน่แล้วก็ ไผอันดอกไผ่โซลาร์เซลล์ที่นั่นก็เนาะมันก็ใช้บ่ได้แล้วเพราะว่าหม้อไฟเก็บแบตมันเสียเลยมันบ่มีไผ ก็เลยมานอนอยู่เที่ยงใหม่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้อง เอาเพิ่นวางนอนธรรมดาค่ะ ข้าเดียวตื่นข้าเดียวตื่นเนาะบ่ทันได้ฮอดสิบนาที ก็เลยเอาเพิ่นนอนอู่ด้วยบัดนี้ อากาศเย็นเย็นอยู่ตารางเที่ยงพี่น้องเอ้ย อู่ผูกแพตะโล จักว่าคอสูงโพดบ่จัก นอนสบายเลย โอ้ก็เป็นแบบนี้เนาะ เย็นเลยพี่น้องไอ้ตารางเทียงใหม่ เบิ่งเบิ่งก่อน แต่ว่ายันหัวสูงพอจากเบิ่งให้เพิ่นก่อนพี่น้อง
สบายเลยอีหัวหลาย
หัวลายอำอ้อยพ่อเพิ่นตัดให้เมื่อวานซืนนี่
อีหัวหลาย อีหัวหลาย
นอนหันเขาเดียวตื่นเขาเดียวตื่น
นอนมาชีแล้วมันยังค่ะ
นอนไปสิสบายเดี๋ยวนี้
มันติดมือแล้วได้ค่ะอันนี้
มันลึงแล้วลึงมือนะ
อันอันนี้คือเฮาคือเฮาอุ้มนี่
อันนี้แต่มันเคลื่อนไหวแล้วเพิ่นม่วนนะนี่
อ่ะเฮ้ย
นอนอยู่ซื่อแล้วมันบ่มีการเคลื่อนไหวแล้วเพิ่นก็
สาวหัวหลาย
เขาเดียวตื่นเขาเดียวตื่น คอบ่ได้สูงโพดดอกพี่น้องแต่ว่าเพราะว่าอู้มันเป็นวุ่น ก้นเล็กน้อยตรงลุงลงไปเนาะก็เลยเป็นนั่นนี่ขอลองเอาผ้าออกก็คือเก่าคอ แรงนอนนาคืนทวิตพี่น้องเอ้ย มันก็ยุ่งยากในทางแน่แล้วก็บัดจักหน่อยเฮ็ดไร่ไถนาเนี่ยมันก็ยุ่งยากเนาะฝนก็ตกซุมื้อซุมื้อ
แห้งคือพอค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ได้
<laughs> เนาะ
เออ
เรื่องเนี่ย
ไผก็ท่วงว่าคือพ่อ ก็ดีกันผู้หญิงมันคือพ่อ ดังอาบน้ำให้สิเริ่ม อันนี้ให้ก่อนบัดนี้ ยังบ่ได้นี่จักเทื่อ พ่อเพิ่นก็นอนเล่นอยู่หั่น
มันอันนั้นพูด
ตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่พี่น้องเอาอันนี้มาปูให้เพิ่น โอ้ลมพัดเย็นสบายเลยนางน้อยนี่
ไข่มันก็ผ้าแบบ ที่มันไง
เย็นนะตารางเตียงก็เย็นอยู่แล้วไกวไปสิแฮ่งเย็น
แต่ว่ามันนอน ทางที่เดียว
นอนอู่บัดกลางคืนได้บัดนี้ กลางคืนจังได๋ก็อยากนอนอู่ <laughs> นอนอู่อีกแล้วนี่
นอนอู่กับสี่โมง
สี่มุ้ง <laughs> คือแม่เพิ่นแต่กี้ เพราะว่าคำบ่สี่มุ้งน่ะมัน เฮาบ่ได้เฮ็ดขาตั้งผูกอู่เด้พี่น้องมันบ่มีบ่อนผูกเพิ่นก็ซี่ ซี่เอาเสือกเข้าเนาะเอาเสือกเข้าผูกอู่เข้าในในมุ้งพี่น้องเอ้ย
ใหญ่มากนี่คือพ่อ ดูกัน
เย็นนะ ก็บ่ได้มานาแต่เฮิงนะเกือบเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย
กินเฮ็ดกินเนื้อเนาะ
ที่จริงมันเมียนแบบนี้
โห
เก็บพริกขี้หนูไว้
ตารางเทียง
เอาถอยไว้แบบนี้ถอยไว้แบบนี้
เช้านี่
เย็นสบายเลย
มันมุมนั่น แต่ว่าเอาไว้มุมนั่นไม่ได้นี่
บ่าวลาวกับ สาวเพเพิ่นก็มาหาเห็ด
เขาขับมาปุ๊บ แม่นแหละ
ได้เห็ดละโงก
เอารถ เอาทางรถขนาดถอยเข่าหันได้จอนนั่นแหละ
สบายดีพี่น้อง
สะอ่อนอยากกินเด้
เฮ็ดระบาดเฮ็ดกำลังระบาด
ว่าทางมันเอาถอยเขาไว้มุมนี้แบบนี้
เฮ็ดปวกก็มีหลายขนาดมีเฮ็ดปวกขาวเฮ็ดปวกหยังต้นน่ะต้นน่ะเฮ็ดปวกหมุนออกเบิดแล้ว
บ่เอาถอย
เออ
เฮ็ดปวกขาวออกมาเฮ็ดปวกละโงกนี่ก็ออกต่อเนื่อง
เขาไว้มุมนี้ เนี่ยถอยมาไว้มุมนี้
สะอ่อนเด้
แต่หึงแหละปกติมันก็พอเบิดแล้ว
ไว้มุมนี้ก็ได้
ยังบ่ได้ทันเบิดอยู่มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูแกงเฮ็ด
ของข่อยมักกินเพิ่นกินบ่ได้ช่วงนี้พี่น้องเอ้ย
อย่ามันเน่าของเก่า
คือสิปีหน้าพู้นแหละโอ้ยเฮิงแท้ๆพี่น้องเอ้ย
คันเฮ็ดดินเฮ็ดหญ้าอันเฮ็ดเผิ่งหาคันจะเก็บหาเอาไปกระตาก็ได้
มันน้ำตกน้ำไหลแห้งเน่า
หลายเนาะ
ลายบ่อุด
ออกพร้อมกันเนาะเฮ็ดหยังก็ได้
คือไม่แหละ
แต่ว่า เฮาหันบ่ค่อยอยากหาเด้เฮาอยากหาเฮ็ดปวกกับเฮ็ดละโงก
ว่ามันมีหลายอันหาเฮ็ดอันนี้น่ะมันเฮ็ดน่ะมันม่วน
หาเฮ็ด คันสิหาต่อเนื่องอยู่ดอกหามาส่งฟิตไว้
ต่อ
หาเฮ็ดใส่ถุงไว้โลด เสียดายเด้พี่น้องเอ้ยข่อยกินบ่ได้กินหยังก็บ่ได้ ถ้าบ่พู้นปีหน้าผู้เพิ่นฮอดปีหน้าเนาะ เพื่อกินได้ก็เบิดฤดูเฮ็ดพอดีพี่น้องเอ้ย
คันกินค่ะตอนนี้เริ่มสิเบื่อแล้วแหละ
ของมัก
ยอด
คำคนกินได้อะจนสิเบื่อแล้วกินหลายเทื่อเนาะ
แม่นเลย
เฮ็ดใส่ถุงใส่ตู้ไว้มันเบิดจักหน่อยผัดยากนะ
ผู้เขากินได้คือสิเบื่อเลย แต่ก็ไปตลอดได้อันนี้ที่เฮ็ดเขาสิ่ง
ข้อยก็ยังอยากไปพี่น้องมื้ออื่น
มันห่าวฮะเด้
มื้ออื่นแหละสิไปเนาะเพราะว่าออกมานอนนาแล้วให้แม่เพิ่นเบิ่งหลานท่า ก็สิไปลุยมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
ห่าวขนาดเลยได้
กินบ่ได้ก็ขอให้ได้หา บ่เห็นก็จะไปหาแล้วคือว่าอยากหาหั้นนะ
อืมห่าวใส่ดงดง
มันออกแบบคือสิม่วนหั้นนะพอสงกสงิกนี่เนาะ
ม่วนได้
มื้ออื่นสิไปลุยพี่น้องเอ้ย
ม่วน กินนะบ่ปานใดม่วนตอนเก็บ
ม่วนตอนหา
อืม
มันพอแล้วมันม่วนนะ เสียดายยังว่าอยู่กินบ่ได้เอ้ย
ได้หลายอยู่ดอกเห็ดปวกไปหาเล็มเอาหม่งมันกำลังแตกเลยก็เจ้าขุดเอาเด้
พอดีสิไปเบิ่งเห็ดปวกอยู่เถียงเก่าบ่เห็ดปวก
เห็ดปวกอยู่เที่ยงเที่ยงก็นะแต่มันเอามันมีเห็ดนี่ข้างหน้ามันเห็ดปวก
เออ
ได้ไปเลยถึง
เออ
มีแต่ดอก
เล็มเล็มเอาของเก่าเขา
บ่ได้เล็มอันนี้
พ่อหมู่หนึ่งโลดสองหมู่
พ่อช่องหมู่ แต่
คนหาแซวๆไปหาก็ได้นะ
ไม่ว่าช่องหมู่ พ่อลายบ่อนทำเอาหม้อน้อย
เออผู้เจ้าค่ะเจ้าสิเฮ็ด อยู่เรือนก็จักเป็นอะไร มันร้อนๆอ้าวๆแล้วก็เบื่อ มุกแต่อยู่เรือนหั้นนะ อยู่ไร่อยู่นานี่แหละคือว่าสบายใจสบายหูสบายตาแหน่ ไปเลาะเบิ่งสวนก่อนพี่น้อง ป้าตกกกไหลแม่เพิ่นถึกน้ำฝน ยาวขึ้นยาวขึ้นเอาไว้ต่ำสาด มักพริก พริกก็สิห่วงหมดแล้วเนาะ ป้ามะเขือเทศอันนี้ยาวนานอะไร คิดว่าเบิดแต่ยังยังอีกดอกนี่แต่หึงแล้วเนาะ ใกล้จะเบิดแล้วแหละ แดดคือฝนสิตกนี่ฝนตกต่อเนื่องหลายมื้อเลย มื้อนี้กับมื้อแลงน่าจะตกอีกจักหน่อยนี่แดดจังสิเนาะ ง่วงกับไข้แน่และมีหญ้าอะไรคู่มือนี่ หญ้าป่งหมดละ น้ำเต็มหนองมากๆเลย เห็นเฮ็ดเลยอยากกินพี่น้องเอ้ยกินหยังก็บ่ได้นะหมู กินได้แต่บ่กี่อย่าง ถ้าหน่อไม้ก็กินได้อยู่แต่ว่าลูกกินนมก็ ลูกท้องอืดก็บ่กินอีก พ่อเพิ่นนอนเผาอยู่เนาะลูกนอนคอยไปหากินข้าวอยู่เพียงเก่าก่อนพี่น้องเอ้ย ไปกินข้าวอยู่พูนแล้วก็มาพี่เนาะ สาวลาวเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ หญ้าก็เขียวอยู่แหละก็ไข่อยู่ งัวมันก็มีหญ้ากินเนี่ยเนาะ หากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย ของกินข้อยก็บ่ได้มีหยังดอกกินแต่กระป๋อมปลาขอแล้วก็ไก่ ไก่ก็สิเป็นไก่เจ้าของในนานี่แหละ แต่ลางเทื่อมันก็สองสามอย่างมันก็เบื่อนะ แต่ว่ามันบ่มีแนวกินเด็กลางเทื่อข้อยก็หุงข้าวกินกับซอส จักสิกินอิหยังเนาะ ข้อยก็หาก็มา น้อยๆนะหาก็นอนก็เลยยังบ่ได้ไปเลาะของไร่นาซ้ำ กล้าก็บ่ฮู้ได้จักตาเลยบ่ฮู้เรื่องอิหยังเลยพี่น้อง โอ้พอดังครึ่งครั้งครึ่งครั้งมื้อแลงน่าจะตกอีกแล้วฝนนี่ แดดแนวนี้ซ้ำแล้วก็พะดังอยู่ไกลพู้นเนาะ มาเบิ่งเฮ็ดแม่น้องแพรวเพิ่น เพิ่นล่างนะเฮ็ดละโงกตัวนี้เฮ็ดปวกพี่น้องกับเฮ็ดเผิ่ง อ๋อเฮ็ดอันนี้ก็ออก ออกสู่เฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เฮ็ดสมปี เฮ็ดนาเลิกเลยนี่ เบิ่งเฮ็ดปวกก่อนพี่น้องเอ้ย ปีกายนี่ลุยข่อยก็ได้ปีนี้ยังบ่ได้ลุย บัดนี้กาอยากไปลุยยามใดก็ลุยได้แหละเนาะ พาน้องมิวมาอยู่นาเลยแม่เพิ่น เอาถ่านะพี่น้องแบบว่าเบิ่งลูกถ่า ป้าตอ โอ้ย ตอนนี้คนที่หิวของกินที่สุดก็คือข่อยกับบ่าวพรพี่น้องบ่าวพรกับผ่าตัดไส้ติ่งก็กินหยังบ่ได้ กินแต่ข้าวต้มกินแต่โจ๊กเนาะ ข่อยก็คือกันพี่น้องโอ้ย บ่าวพรเพิ่นก็อยากอยากได้นี่เฮ็ดนี่ข่อยก็คือกันนี่นี่ เพิ่นก็มักเฮ็ดคือกันได้บ่าวพรก็นะ ป้าปิ้งกินได้คือสิหวานจุ่ยๆ สะอ่อนได้หลายเติบ เห็ดปวกทั้งหลุมมีแต่เห็ดปวก เทิงสิเป็นเห็ดเผิ่งป๊อดต ได้หลายหนึ่งใส่ตู้เย็นไว้ โอ้เห็ดละโงกมีแต่ดอกใหญ่ๆ มาหาท่วงเห็ดเขาหามาพี่น้องเอ้ย ไผสิบ่ปวดแนวนี้ หนึ่งจ้ำแจ่วเด้ นี่ลังเถื่อกับบางมือลังเถื่อก็สิพาน้องมิวเพิ่นมานอนอยู่พี่กลางเว้นเนาะ มานอนไกวอู่อยู่พี่ กลางคืนก็ไปนอนอยู่พู้เพราะว่าอันอันนี้มันดอกไฟอันนี้มันตะเก่าใช้ได้อยู่บัดนี้ หม้อเก็บแบตมันเสียเนาะก็เลยใช้บ่ได้แม่เพิ่นเอาผ้าถุงขาดปิดไว้ แต่เก่ายังว่าใส่เปิดสองดวงสามดวง แล้วก็สากโทรศัพท์ก็ได้เดี๋ยวนี้ใช้บ่ได้ ก็ถ้านอนมันก็บ่ได้รั่วปานใดดอกแต่มันบ่มีไฟก็เลย ไปนอนอยู่พุ่นแหละเนาะ แต่ว่ากลางเว้นก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พี่นะ อันนี้ถ้วยจานของแม่อยู่กำเอ้ยอันแม่ลูกอ่อนพี่น้อง ก็ต้องแยกกับคนอื่นเนาะเพราะว่า แค่ได้กลิ่นอาหารนะลางเทื่ออาหารที่แบบว่า ก็ปวดหัวก็วินหัวขึ้นมาแล้วเนาะเขาเอิ้นว่าพิษกรรมนะก็เลยแยกหม้อแหกแตกกระโปะต่างหากของเฮาต่างหากเนาะ ไผก็ติดเด้อพี่น้องก็สิมา ของกินกับปลาขอก็เบิดแล้วเนาะก็บ่ได้ไปซื้อ ยังบ่ได้ออกข้างนอก ไก่ก็โอ้ ตั้งแต่คลอดลูกมานี่กินเบิดสองสามโตแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็เหลือแต่กระป๋อมบ่จอนเพิ่นไปเยื้องแล้วก็สิมา ปิ้งกระป๋อมตำใส่เกลือแป้งนัว มักพริกก็ใส่นิดหนึ่งเนาะใส่หน่วยน้อยๆหนึ่งหั้นนะ แต่ลางเทื่อข้อยก็บ่ได้ใส่ดอก แล้วก็ตำใส่หัวข่าจักหน่อยหัวข่ากินได้เลยพี่น้องแต่กระเทียมนี่ยังกินบ่ได้เนาะคำบ่สองสามเดือนพอ บางอย่างเฮาพวกนมพวกขนมอิหยังก็บ่ฮู้ว่ากินได้หรือบ่ดอกผลไม้รากไม้แต่ว่า เพิ่นผู้ผู้เฒ่าเพิ่นบ่เคยกินนะเพิ่นบ่กล้าลองให้กินหั้นนะย้านมันพิษหั้นนะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องวันนี้ข้อยก็ขอตัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเนาะ นี่ก็สิเป็นอาหาร ของข้อยพี่น้องโอ้ย
คาลัม
มีแต่ไข่ไข่คุเบิดแล้วกระป๋อมยามนี้มันไข่เบิดแล้ว ปิ้งเดี๋ยวสิตำใส่หัวข่าสักหน่อยพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็ปิ้งกินซื่อๆ
ขัวรสสบาย
อืม ว่าเราก็บ่ได้ผักขั่วเทื่อละ โอ้ยไผ่มันอ่อนนะ ตำแบบแห้งๆจ้ำกินนะพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็กินได้อยู่หน่อบงแต่ว่าเราบ่อยากกินกินแล้วลูกตึงท้องลูกท้องอืดหั้นน่ะไข่มันคุเบิดละ
ที่จริงเฮ็ดละโงกน่าสิกินได้เนาะ
สีขาวงงเนาะคนอยู่กำก็เป็นนั่นนั่น บางอย่างคือกันก็กินบ่ได้ กินได้แต่เห็ดขอนขาวเห็ดอย่างอื่นกินบ่ได้มันหั้นบ่มีเห็ดขอนขาว
มีไผลองบ่
แบบว่าบ่มีไผเคยกินแล้วก็บ่กล้าหั้นนะ มันพิษขึ้นมาแล้วมันร้ายแรงได้เคยมีเด้อ อันบางคนกินพิษเลยคางแข็งเขาจนตายเนาะพิษกรรมนะพี่น้องเอ้ย
คนตกเลยอันนี้ก็มืดคน
อันตรายเด้อ ห้าหกเดือนก็ยังพิษอยู่ได้ บางอย่างเช่นผักขะแยะกับผักคะนี่แห้งโอ้ยได้กินกับพิษเลยพี่น้องเอ้ย
กระเป๋ามีแต่ขี้ดินบ่แม่นขายหยังได้ ขายกระเป๋า
นี่
น้ำกินได้เนี่ย
แนวข่อยอยากเพิ่นสิแกงเห็ดล้างเห็ดมาแล้ว อดเอากินปีหน้าพี่น้องเอ้ย ปีนี้บ่ได้กินน้ำหมูโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะบ่พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ก็สิหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเนาะ
มันเฮ็ดบ่ได้มีสารพิษ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดีไปกับภาพของอยู่ของกินแล้วพี่น้องเอ้ย
นอกจากเฮ็ด
สวัสดีพี่น้อง